สวัสดีนะคะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นกันนะคะ นี่คือลูกอมนะคะ นี่ลูกอม อันนี้คือไอติมนะคะ อันนี้คือขนมหวาน อันนี้คือลูกอมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือคุกกี้ อันนี้คือกล่องขนมนะคะ กล่องขนมค่ะ และอันนี้ก็คือตู้ ใส่ลงไปนะ ใส่ของไป ปิดฝาเลย นี่ทุกคนถ้าถ้าปิดด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ถ้าปิดด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วถ้าทำด้านนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ นะทุกคนนี่ เพราะเราต้องทำแค่ด้านเดียวนะนี่ค่ะ
อืม
คือตู้นะคะ นี่เวลาจะกดก็กดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือหลี นี่
ค่ะ
นี่คือแล้วก็ปิดฝาก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเลย แล้ววันนี้ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค